สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนคุณกรณ์สวนเกษตรผสมผสานปลูกด้วยใจไร้สารพิษใกล้ชิดธรรมชาติครับ ในวันนี้นะครับบ้านสวนคุณกรณ์พามารู้จักกับพืชชนิดหนึ่งครับ หลายๆคนรู้จักกันดีนะครับ เพราะว่ามีการนำทั้งยอดนะครับ แล้วก็เมล็ดของเขาเนี่ยนำมารับประทาน ทานกับส้มตำนะครับ ยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ทานคู่กับหอยนางรมสดนะครับ ให้รสชาติที่หวานอร่อยมากๆเลยนะครับ ผักชนิดนี้มีชื่อว่ากระถินครับ วันนี้เรามารู้จักกันว่าตัวกระถินนั้นมีลักษณะอย่างไร มีประโยชน์อย่างไร และมีสรรพคุณทางยาอย่างไรกันบ้างนะครับ สำหรับกระถินนะครับ มีชื่อเรียกตามท้องถิ่นอื่นๆอีกนะครับ เช่น กระเซ็ดโคก กระเซ็ดบก กระตง กระถิน กระถินน้อย กระถินบ้าน ผักก้านถิน กระถินไทย ผักหนองบก กระถินดอกขาว กระถินหัวงอก ตอเบา สตอเทศ สตอบ้าน กระถินยักษ์ เป็นต้น ลักษณะของกระถิน ต้นกระถิน มีถิ่นกำเนิดในอเมริกาเขตร้อน และในหมู่เกาะในมหาสมุทรแปซิฟิก มีการนำเข้ามาปลูกในประเทศไทยตั้งแต่สมัยสุโขทัย เนื่องจากต้นกระถินเป็นพืชที่ขยายพันธุ์ได้ง่าย จึงพบได้ทั่วไป จัดเป็นไม้พุ่มหรือไม้ต้นขนาดเล็ก มีขนาดความสูงประมาณ สามถึงสิบ เมตร ไม่ผลัดใบ ลักษณะทรงต้นเป็นเรือนยอดรูปไข่ หรือกลม เปลือกต้นมีสีเทา และมีปุ่มนูนของรอยกิ่งก้านที่หลุดร่วงไป และขยายพันธุ์ด้วยวิธีการใช้เมล็ด เจริญเติบโตได้ดีในดินร่วนซุย หรือในดินเหนียวอุ้มน้ำได้ดี ใบของกระถิน ใบเป็นใบประกอบแบบขนนกสองชั้นเรียงสลับกัน ยาวประมาณ สิบสองจุดห้าถึงยี่สิบห้า เซนติเมตร แกนกลางใบประกอบมีขน ใบแยกแขนงประมาณ สามถึงสิบเก้า คู่ เรียงตรงข้ามกัน มีความยาวประมาณ ห้าถึงสิบ เซนติเมตร ส่วนใบย่อยมีประมาณ ห้าถึงยี่สิบ คู่ เรียงตรงข้ามกัน ลักษณะของใบย่อยเป็นรูปขอบขนาน มีความกว้างประมาณ สองถึงห้า มิลลิเมตร และความยาวประมาณ ศูนย์จุดหก ถึง สองจุดหนึ่ง เซนติเมตร โคนใบเบี้ยว ปลายใบแหลม ขอบใบมีขนและแต่ละใบมีเส้นแขนงอยู่ประมาณข้างละ ห้าถึงหก เส้น ส่วนก้านใบย่อยมีความยาวประมาณ หนึ่ง มิลลิเมตร ดอกกระถิน ดอกกระถินมีสีขาว ออกดอกเป็นช่อแบบกระจุกแน่น ตามง่ามใบและปลายกิ่งประมาณ หนึ่งถึงสาม ช่อ กลีบเลี้ยง โคนติดกันลักษณะเป็นรูประฆัง ส่วนปลายแยกเป็นสามเหลี่ยมเล็กห้าแฉก มีขน ส่วนกลีบดอกมีห้ากลีบ มีเกสรตัวผู้สิบอัน เมื่อดอกบานเต็มที่จะกว้างประมาณ สองถึงสองจุดห้า เซนติเมตร โดยจะออกดอกในช่วงพฤษภาคมและจนถึงเดือนมิถุนายน ฝักกระถิน ฝักมีลักษณะแบน ปลายฝักแหลม โคนสอบ ฝักเมื่อแก่จะแตกตามยาว ฝักยาวประมาณ สิบถึงยี่สิบ เซนติเมตร และกว้างประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึงสอง เซนติเมตร ในฝักมีเมล็ดเรียงตามขวางอยู่ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ เมล็ด และจะออกผลในช่วงเดือนกรกฎาคม จนถึงเดือนมกราคม เมล็ดของกระถิน เมล็ดมีลักษณะเป็นรูปไข่แบนกว้าง มีสีน้ำตาลและเป็นมัน สรรพคุณของกระถิน หนึ่ง ใช้เป็นยาอายุวัฒนะ สอง กระถินมีฟอสฟอรัสสูง จึงช่วยเสริมสร้างและบำรุงกระดูก สาม ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด สี่ ช่วยรักษาโรคความดันโลหิตสูง ห้า กระถินอุดมไปด้วยวิตามิน เอ จึงช่วยบำรุงและรักษาสายตาได้ หก ช่วยบำรุงหัวใจ เจ็ด ช่วยแก้อาการนอนไม่หลับ แปด ช่วยทำให้เจริญอาหาร เก้า ช่วยแก้อาการร้อนในกระหายน้ำ สิบ ช่วยแก้เกล็ดกระดี่ขึ้นตา สิบเอ็ด ช่วยแก้อาการท้องร่วง สิบสอง เมล็ดกระถินใช้เป็นยาถ่ายพยาธิตัวกลม สำหรับผู้ใหญ่ให้ใช้ครั้งละ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ กรัม ส่วนเด็กให้ใช้ ห้าถึงยี่สิบ กรัมต่อวัน โดยใช้รับประทานขณะท้องว่างในตอนเช้าประมาณ สามถึงห้า วัน สิบสาม ช่วยขับลมในลำไส้ สิบสี่ ช่วยขับระดูขาวของสตรี สิบห้า ช่วยลดการเกิดนิ่วในกระเพาะอาหาร สิบหก ดอกกระถินช่วยบำรุงตับ สิบเจ็ด ฝักกระถินเป็นยาฝาดสมานใช้ห้ามเลือด หมายเหตุ ใบอ่อน ยอดอ่อน และดอก มีรสมัน เมล็ดอ่อน มีรสมัน อมหวานเล็กน้อย ราก มีรสจืดเฟื่อน ส่วนเปลือก มีรสฝาด ประโยชน์ของกระถิน หนึ่ง ยอดอ่อนกระถิน ฝักอ่อน และเมล็ด ใช้รับประทานเป็นผักได้ โดยยอดใบจะใช้รับประทานร่วมกับน้ำพริก ส้มตำ หรือยำหอยนางรม ส่วนเมล็ดอ่อน ชาวอีสานใช้ผสมในส้มตำมะละกอ หรือรับประทานกับส้มตำ ส่วนชาวใต้ใช้เมล็ดอ่อนและใบอ่อนรับประทานร่วมกับหอยนางรม สอง ใบ ยอด ฝัก และเมล็ดอ่อน สามารถใช้เป็นอาหารสัตว์ เช่น วัว ควาย ไก่ แพะ แกะ และอื่นๆ สาม ใบกระถินอุดมไปด้วยธาตุไนโตรเจน และเกลือโพแทสเซียม สามารถนำใช้ทำเป็นปุ๋ยหมักได้ สี่ เมล็ดสามารถนำใช้เป็นเครื่องประดับได้หลายชนิด เช่น เข็มกลัด สายสร้อย เข็มขัด เป็นต้น ห้า ลำต้น หรือเนื้อไม้กระถิน สามารถนำใช้ทำเป็นด้าม อุปกรณ์เครื่องมือทางการเกษตร ทำฟืน เผาทำถ่าน และได้น้ำส้มควันไม้ หก เปลือกต้นกระถิน ให้เส้นใยที่สามารถนำไปใช้ทำเป็นกระดาษได้ แต่มีคุณภาพไม่ดีนัก เจ็ด เปลือกต้นกระถินสามารถนำมาใช้เป็นสีย้อมเส้นไหมได้ โดยเปลือกต้นแห้ง สาม กิโลกรัม จะสามารถย้อมเส้นไหมได้ หนึ่ง กิโลกรัม โดยจะให้สีน้ำตาล แปด สายพันธุ์กระถินที่ทำการปรับใหม่จะมีขนาดลำต้นสูงกว่าสายพันธุ์เดิม หรือที่เรียกว่ากระถินยักษ์ ใช้ปลูกเพื่อเป็นแนวรั้วบ้าน แนวกันลม และช่วยบังแสงแดดให้แก่พืชที่ปลูกได้ เหมาะในพื้นที่ที่การดูแลรักษาต่ำ และต้นกระถินยังมีความแข็งแรงเจริญเติบโตได้เร็ว เก้า ตามคติความเชื่อในตำราพรหมชาติ ฉบับหลวงกล่าวว่า กระถินเป็นไม้มงคล ที่ควรปลูกไว้ในทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ โดยนำมาปลูกร่วมกับต้นสารผี มีความเชื่อว่าจะช่วยป้องกันเสนียดจันไรต่างๆได้ และนี่ก็คือประโยชน์ต่างๆนะครับของต้นกระถินที่หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่สนใจทุกๆท่านนะครับ ฝากกดติดตามช่องบ้านสวนคุณกรณ์เพื่อไม่พลาดคลิปอื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยครับ รวมไปถึงสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารของเราได้ที่เพจบ้านสวนคุณกรณ์ ขอให้ทุกท่านมีความสุข แล้วฝากติดตามคลิปอื่นๆต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ